สวัสดีครับศรีสะเกษสร้างบ้านครับผม มาค่ำๆครับเกือบห้าโมงแรงนะครับผม ก่อนเข้าบ้านครับ ครับช่างมันมาเทปูนไว้แล้วครับ ตรงนี้ครับ ที่จอดรถครับผม ก็ดูเรียบร้อยขึ้น ส่วนด้านในครับ บางแผ่นห้ามเหยียบนะครับ การปิดงานใหม่ครับ เก็บงานจะหมดแล้วครับ เก็บเศษหมดแล้วครับ งานกระเบื้องชั้นล่างครับ นู่นครับ ยาแล้วมาเบิง ให้หลานแล้ว พูดแล้วครับยาย เหลือยาแนว นี่ครับ ทำความสะอาดยาแนวครับ ครับยาแล้ว มาอันนี้ครับ นะครับในของ ห้องนอนก็ เรียบร้อยดีครับ ในห้องน้ำครับ ยังไม่ได้ยาแนวต่อเนื่องเลยครับ ครับสนใจสร้างบ้านโทร ศูนย์ หก สาม เจ็ด แปด เก้า เก้า หก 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 ครับ ศูนย์ หก สาม เจ็ด แปด เก้า เก้า หก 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 ครับผม หรือเข้ามาติดตามเราได้ทาง Facebook ครับศรีสะเกษสร้างบ้านครับผมชื่อนี้ครับพิมพ์เป็นภาษาไทยครับผม ที่นี่คือบ้านหนองคูครับ บ้านของน้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ ฟอกกว้างๆเลยครับ ขาวๆสะอาดเลยครับ อันนี้คือส่วนของชั้นล่างครับชั้นหนึ่งครับ ส่วนของชั้นบนครับชั้นสอง ช่างเริ่มยาแนวครับ ยาแนวแล้ว ในส่วนชั้นสองครับเริ่มยาแนวแล้วครับยาแนวพื้นครับ ก็จะดูเรียบร้อยขึ้นครับ อันนี้ยังทำความสะอาดไม่จบนะครับ ครับ พื้นเงามากครับ สะท้อนแสงลงมาหมดนี้นะครับ นี่ครับ สะท้อนแสงลงมาครับ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับเป็นกำลังใจให้ทีมงานศรีสะเกษสร้างบ้านครับผม บรรยากาศโดยรอบนะครับ ฟ้าขาวสะอาดครับ ช่างเริ่มยาแนวพื้นแล้วนะครับ ห้องน้ำมาเก็บงานบางจุดครับเล็กๆน้อยๆ สร้างในเขาเหมาอยู่พี่น้อง ตรงนี้ก็ เหลือหลักๆเลยยาแนวนะครับเก็บงานพวกนี้ครับ เศษเล็กเศษน้อยตามช่องต่างๆครับ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับ ห้องนี้ก็เก็บเศษนะครับเก็บเศษเล็กๆน้อยๆปิดงานครับเดี๋ยวก็ยาแนวลงไปแล้วเดี๋ยวก็สวยงามคือกันครับ งานพวกนี้ใช้สมาธิครับแล้วก็ ความละเอียดสูงครับ ตัดพลาดมาต้องตัดใหม่อยู่ดีครับ นี่นะครับห้องน้ำ ด้านหน้าครับ เดี๋ยวรอยาแนวเสร็จแล้วคงจะผ่องขึ้นมาครับ ด้านหน้าห้องด้านหน้าครับห้องนอนด้านหน้าครับ เหลืออีกไม่เยอะนะครับชั้นบนครับ ชั้นล่างก็หลักๆก็ ยาแนวครับแล้วก็เหลือระเบียงหน้าหลังครับ ครัวครับหลักๆ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ ให้ทีมงานศรีสะเกษสร้างบ้านครับผม สนใจสร้างบ้านโทรศูนย์ หก สาม เจ็ด แปด เก้า เก้า หก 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 ศูนย์ หก สาม เจ็ด แปด เก้า เก้า หก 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 ครับเบอร์นี้มีไลน์นะครับผม เริ่มยาแนวปิดมาแล้วครับ นี่ครับประมาณนี้ครับผม เริ่มจะเรียบร้อยขึ้นมาครับ อันนี้ตรงโรงจอดรถครับสามกะเทปูนไว้ครับ ช่างชุดนี้เสร็จแล้วไปแล้วครับ นี่ครับ พื้นก็ ผ่านไปเรื่อยๆครับวันนี้ฝนมาเข่าครับ ทีมนี้ก็เลยรอดตัวไปครับ นี่แหละครับบรรยากาศด้านนอกครับ ตรงปลาหญ้าครับคุณปู่ครับ มีหอดไก่โอกครับพี่น้องไก่โอก ด้านในช่างมันก็ทำงานครับ บรรยากาศด้านหลังบ้านครับพี่น้องครับเขากะ ม่านแล้วครับตั้งท้องแล้วครับ นี่ครับบรรยากาศหลังบ้านนะครับ สวยงามไปอีกแบบหนึ่งครับ ท้องฟ้าสวยครับวันนี้ แดดดีครับฝนบ่ตกครับ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามทีมงานศรีสะเกษสร้างบ้านนะครับผม เราก็จะอัปเดตบ้านน้องอุ๋งอิงครับแบบเจาะลึกครับ เราเป็นทีมสร้างบ้านครับ ด้านหลังบ้านครับผมเขาเริ่มตั้งท้องแล้วครับผมนี่ นี่ครับ บ้านน้องก็เริ่มสวยครับ นี่ครับ สนใจสร้างบ้านโทร ศูนย์ หก สาม เจ็ด แปด เก้า เก้า หก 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 ครับ ศูนย์ หก สาม เจ็ด แปด เก้า เก้า หก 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 ครับผม คลิปนี้ศรีสะเกษสร้างบ้านขอบพระคุณทุกท่านครับที่เข้ามาติดตามรับชมขอบพระคุณครับ